สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกกระเพอนะครับ วันนี้กระผมมี ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ เพื่อเป็นความรู้ บางทีเด็กรุ่นหลังนะครับ เห็นแล้วไม่รู้จักว่าชื่อว่าต้นอะไรนะครับ วันนี้กระผมมานำเสนอ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ชื่อว่าต้นการะเวกนะครับ ไปดูลักษณะต้นเลยนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นการะเวกนะครับ อันนี้ต้นไม้เป็นต้นไม้ชนิดเถานะครับ ซึ่งมีหนามนะครับ ต้นการะเวกนะครับ แถวเขมรสุรินทร์ศรีสะเกษแถวบ้านเราแถวนี้เรียกว่าดอก ดอกกระใบบัด ดอกกระใบดอกกูบัด จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องนะครับ จะมีสองชนิดแต่คล้ายๆกันนะครับ หรือว่านมวัวนมควายนะครับ อันนี้เป็นยาประสาทน้ำนมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เข้าร่วมกับตำรับยามีต้นโมกมันโมกใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้ ต้น การะเวกนะครับ สามอย่างนะครับ เอาไปต้มดื่มแก้ ประสาทน้ำนมนะครับ พวกผู้หญิง ที่คลอดลูกใหม่แล้วน้ำนมไม่ค่อยไหลนะครับ ก็ใช้ สามต้นนี้นะครับ ชื่อชื่อว่าต้น การะเวก หรือ ดอกกูดอกใบนะครับ แถวสระเยิงนะครับ แถวบ้านเรา แล้วก็โมกมันโมกใหญ่นะครับ เข้าร่วมกับ ตำรับยานะครับ ต้มดื่มกินนะครับ ช่วยประสาทน้ำนมนะครับ ส่วนสรรพคุณอื่นอีกก็เป็นยากระจายเส้นนะครับก็ได้นะครับ และเข้ากับ ตำรับยาสามสิบสองประการนะครับ แต่สรรพคุณอื่นอีกก็คงจะมีอีกมากมายนะครับ แต่ผม บอกสรรพคุณที่เคยใช้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ และสรรพคุณที่เคยหา เป็นตำรับของกระผมเองนะครับ ผมขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นความรู้ ไม่เสียหายนะครับ ความรู้